จะใกล้วงที่สุดแล้ว
ไม่เป็นเครื่องเล่นเกมเลยนะ
เออเครื่องเล่นเกมมึงไปดูดิ
ข้างๆเต็มเลยว่ะ
แม่งจะพังวะเล่นเกมก็ร้อนเลย
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
แม่งทั้งตี้อ่ะทั้งตี้อ่ะบอกเลย
โอ้ ยดูฝั่งซ้าย
ไหน ลงไหนดีวะเนี่ยจะตายเอา
อะไรดีวะเนี่ย
เซิร์ฟเลยโอ้โห
นี่ดีกว่าเนี่ย
มาร์ค
พื้นเราเนี่ยที่เราลอยอยู่เลย
ใช่
ได้ครับ
ก็แตกแล้ว
สวยเอามาก่อน หลัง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  เอาหลังวะ สวยครับ
จังหวะนี้
สวยสวยครับสวย
Let's make this quick. Enemy soldier nearby. Enemy soldier nearby. Enemy UAV active.
ขวาครับขวา
ไม่มาตีนี่กันก่อนไหมเพื่อนตัวเดียวโอ้โหไม่ใช่ตัวเดียวแล้ววะ
ใช่
สองตัวเลยเหรอวะ
กำลังตามไปไหม
ส่วนกูไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อ่ะ
คิวค่อย support ข้างหลัง
นี่ครับข้างล่าง เข้าเกาะแล้ว
อยู่หลังหินอยู่หลังหินสวยครับ
ใช่ใช่ มันได้รถแล้ว
สองตัวสองตัวมารับผมทีได้ปะอยู่บนรถอีกตัวนึง
สวยครับสวย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เกาะแตก
หมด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 
สุดยอด
โอเคครับ
เฮ้ย
เหมือนมีอีกนะข้างหน้าข้างขวา
ลูกกระสุนหมดว่ะ
ขวามาครับขวามา
อ๋อโอเคโอเค
If you need something, talk to this vendor.
หลังวง
ต้นไม้บัง นี่
เฮ้ย
เข้าแล้วครับ
อืม โอ้ซ้ายก็มีซ้ายก็มีระวังครับมีซ้ายด้วยสองสามตัวเลย
ซ้ายมาซ้ายมา
โอ้โดนอีกตีใช่
ซ้ายดาวครับหนึ่ง
ใช่ใช่มันมีสอง
โอ้ยเฮียเข้มจัด
เดี๋ยวกำลังไปครับ
มึงถอยหลังมาได้ปะ
โนถอยมาถอยมาก่อน
เดี๋ยว ถอยมา
อย่างเข้มเลยเฮีย
ถอยมาก่อน
คิวระวัง
โอ้
มันจะซ้ำผม
โอ้ยโทษช่วยไม่ได้ครับ
โอ้โหตัวไกลไม่เป็นไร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 
ซ้ายดาวหนึ่งเอารถไปเหยียบได้นะครับ
ชิวเราต้องเอารถไฟเปล่าวะ
<laughs> ขึ้นรถเดี๋ยวผมพาไปเหยียบมัน
ไปไม่ได้เลยวะ
ใช่ใช่ นู่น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 
อ๋ออยู่ตรงมาร์กเลยนี่หว่า
โอ้ไม่ดาว
ดาวดาวครับ
ดาว ไป
ทำไมคิว
Allied precision airstrike incoming.
โอ้โห เจอแฮกแน่นอนของเราเตอร์นู่นเหรอครับ
ไปอยู่นี่
ที่ไหนที่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตกใจเลยขอโทษครับ
ปะแตกปะแตก
<laughs>
ขอโทษครับ
โอ้ผมเดินไปหาใครก็ตกใจเมื่อกี้ไปหาตู้ตู้ก็ตกใจ อุ้ยอุ้ยข้างขวาขวา
เฮ้ยหลังเข้าคิว
นูนูหลังหลังหลัง
แล้วหลังบ้านเลยหลังบ้านเลยแบบหลังบ้านเลยคิว
ได้ได้ครับ
ในบ้านแล้วในบ้านแล้วในบ้านแล้วในบ้านเราแล้ว
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
สวยครับ มีกี่ตัวเฮ้ย ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
อยู่ไหน อุ้ยหมดหมดหมด
สวย สวยสวยครับสวยครับใช่ตัวเดียวกันเลย ตี้มี
เดี๋ยว
มา
ตี้มี
ลงเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
มามาอีกมาอีก
ตี้กำลังมาตี้กำลังมา
เดี๋ยวผมตั้งสมองก่อน
อุ้ยโดนเหยียบเลย ไอ้สัตว์
ใครเหยียบปะ
รถบรรทุกเนี่ยแหละ
อ๋อ
ขอไปรีเน็ตก่อนกระตุกเมื่อกี้หัวเริ่มกระตุก
โอ้ยวอดวอดไลวอด
Surviving earns them Enemy soldier nearby. Allied UAV overhead. Time to cover your tracks. There's an enemy team hunting for you. Target is down. Enemy.
Those bastards are shooting at me!
Enemy precision airstrike. Allied UAV
มี
อุ้ย
overhead.
รอบๆมี
แสง
Hunt them down.
เข้า
โอ้โหกูโดนว่ะ
I'll fix you up in no time.
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาอ๋อมันดาวอยู่มันดาวอยู่ มีตัวอ้อมนะ
Frag out.
สวย
Hostile dropping into the area.
มันมีอีกแล้วมันมี
Watch the sky.
หลังหลังวิน
โอ้โห
Not the end.
สวย
<laughs>
โอ้โหอย่างโหด
หมดครับหมดครับ
ซื้อได้เลยมั้งซื้อได้เลยปะเนี่ยลองไปเก็บของก่อน
หมดตี
Enemy dropping into the AO. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping into the AO.
I'm taking fire.
Enemy soldier nearby. Enemy soldier nearby.
गोली नहीं चली, हद हो गई।
Bounty target down.
Destination marked. Destination marked. Setting rally point.